ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มันดึกแล้วด้วยน้ำหมดขวด
เขาดูกีฬาเขาเหนื่อยจากการ อะไรนะวอลเล่อะฮะ
อืม
เลโก้ เลโก้นอนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าหลีขอไปหลีทีวีหน่อยนะครับ
แปดนาทีเราไปกันแล้ว มีทีวี
ได้ได้เดี๋ยวหลีเสียงแป๊บนึง ตอนนี้ก่อนนะครับ
แต่ดู
อืม
มันหลีชีวิต อย่าบูลลี่พี่นาตี้ อย่าบูลลี่ป้า น้อง
อะไรเหรอ
อย่าบูลลี่ป้าใช้คำว่าหลีทีวีอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ต้นอ้อรู้อายุเลย
แล้วน้องใช้คำว่าอะไรอ่ะ
เบาเสียงค่ะ
เบาเสียง
หลีมันคือการหมุนแบบนี้ปะหลีอ่ะหลีคือการหมุนแบบนี้หมุนปิดอ่ะ
เออหลี หลีหลีลงอ่ะ
หลีอะหลีก็คือการหมุนปิดอ่ะ
มัน
แต่เดี๋ยวนี้ทีวีมันไม่
หลีมันมาคือหลีอ่ะหลีมันมาจากมันมาจากนี่ มันมาจากเรื่องเรื่องคู่กรรม มันมีหิ่งห้อยมันเป็นสัญญาณกับของแบบ ความรัก ที่มันอยู่ตรงต้นลำพูใช่ไหมแล้วหิ่งห้อยมันจะมีแสงแบบริบหรี่
เบา
เขาก็เอามาใช้ในการหรี่ แล้วก็ <laughs> ไม่มีสาระ ไม่ต้องตั้งใจฟังนะ
แม่น้องไอยิน
แต่ รุ่นพี่เขาเขาใช้หรี่เสียงไงหรี่เสียง
คุณสองคนทำให้ผมมา ติดมาเฝ้าดูทุกวันขนาดเป็นผู้ชายยังดูเขาจีบกันเฉยเลยโอ๊ยน่ารักทำไมน่ารักจังเลย เบาทีวีหลีเหมือนวิทยุใช่
คือ เบา แต่เบาเสียงมันไม่คุ้นนะ
หลี เบาเสียง
เพราะเราไม่เราไม่ เราไม่ได้ทำอะไรแรง มันมีหนักกับเบาใช่ป่ะแล้วถ้าถ้าเพิ่มเสียงอะหนักหนักทีวี
ยุคเก้าศูนย์หลี
ลดเสียงเหรอ
บอกเปล่าเขาเขามาตามเขามาตามเมียเหรอ เลโก้
เอ้าคุณอำนาจมาเหรอครับ
ไม่ใช่
คุณอำนาจมันตามเมียอีกแล้ว
เราคนนี้ ห้าสิบของด้อมอายุเกินสี่สิบอุ้ยแม่
เอ้าแม่สวัสดีครับ
อย่าทุบกัน
คุณแม่นี่เป็นที่ปรึกปรึกที่ปรึกษาที่ดีที่สุดอีกท่านหนึ่งเลยนะ
ใช่ คนข้างๆว่ายิ้มอะไร
เออ
ยุคเก้าสิบ มีเพื่อนแล้วค่ะ หนูอะสี่ห้า ขอแม่เลยค่ะเพิ่มเสียงโอ้ยพี่ ปวดหัว
ปวดปวดยังไงแบบปวดหัว ปวดจริงๆเหรอ
เนี่ย ปวดตรงนี้อ่ะปวดข้างหลังตรงนี้
หรือผมหนูยาวไปปะ
เพิ่งตัดไปเองปวดหนัก
อืม ไม่ได้ไม่ได้เครียดอะไรเลย ปวดเฉยๆเหรอ แสดงว่าเดี๋ยวจะได้งาน งานใหญ่
ๆผีป่ะ
อืม
งานใหญ่
หึ
พี่ไหม
ไม่ใช่งานงานแบบว่างานที่แบบต้องต้องใช้สมอง
อ๋อโอเคโอเค
อ่าใช้สมองใช้ความการจดจำอะไรเงี้ย
โอเค โอเค ผมจริงๆผมติดตามช่องพี่เอครับพอเจอบุ๊กผมก็เลิกติดตามช่องพี่เอ
ช่องผมไม่ค่อยไลฟ์อยู่แล้วอย่ามา
ดู
คือผมเพิ่งผมเพิ่งกลับมาเล่น TikTok เพราะว่าเออมาแฝงแฝงอยู่ในยูของบุ๊กอะ
อยู่ทีมพี่เอพยาเด็กเหมือนกัน โห นี่ห้าสิบแล้วมีใครมากกว่านี้ไหม ดอมสี่สิบอ้าวอุ้ยเอ็นดูอ่ะ ถูกใจค่ะใช้ฝีนวดหัวหรือกัวซาบ่อยๆค่ะ
กลัวสาง <laughs> พี่เบียร์สามเก้ายุคเก้าศูนย์เหมือนกัน อืมเฮ้ยอะไรอะ
แม่ห้าสิบ
พี่ปูแบ็คเฮด
เย็นจิตพี่ปูแวนเขาก็มีแฟนเด็กห้าสิบมีแฟนทำ
อ๋อใช่ครับ
ยูทูบ คู่กันมุ้ยกลัวซา กลัวซา
แต่ว่า
ว้า
โคซาคือ
เมื่อกี้ไง
ที่ใช้ที่ใช้ได้อะเหรอ
เมื่อกี้คือกลัวซา
ทำไงอะ
เวลาทาครีมเราก็เอามาทำแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราแบบกระชับมากขึ้นแล้วก็สีเข้าหน้ามากขึ้นหน้าก็จะเด็กตลอดไป
โอ้โห
อืม
signature ของจีน
แต่ว่าขี้เกียจ <laughs> เอานวดหัวเหรอทำหน้าเรียวใช่ นวดหัวมันจะหายจริงๆเหรอ
ทำหน้าเรียวได้เหรอ
ใช่
พี่มีพี่มีพลังจิตที่สามารถ
ทำให้หน้า
รักษาอาการปวดหัวได้ ลองดูว่า จริงๆถ้าถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ย มันสามารถรักษาได้นะ แต่ถ้ารักษาผ่านผ่านทางนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลองดูว่า เอ้ยนี่เรื่องจริงไม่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 ได้โม้เลยนะไม่ได้อำ
เดี๋ยวลงไปแล้วค่อยลงได้ไหมเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วค่อย เดี๋ยวโทรไป เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน หนูหนูหนูไม่รู้ว่าพี่จะพูดอะไรหนูกลัว control ไลฟ์ไม่ได้เลย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้เรื่องจริงอาจารย์สอนอาจารย์อาจารย์ชื่อชื่อพ่อคุณเนตรพ่อคุณเนตรพ่อคุณเนตรเป็นพราหมณ์ที่เก่งที่สุด
เหมือนแอมกับแฟนมากๆเลยแอมกับแฟนมากๆคือใครอะคะอ๋อเหมือนคุณพี่ใช่ไหมเหมือนคุณพี่ใช่ไหม งง
คู่พี่เอ แอมกับแฟน แอมสวรักษ์เหรอครับ
พูดจริงบุ๊กไม่เหมาะกับพี่เอหรอกครับเขาเหมาะกับผมคุณราฟาเอลบอก
โห ราฟาเอล หลังไมค์เลยนะราฟาเอล ไหนไหนจะหาเรื่องเราเหรอ เราไม่สู้คนนะ เดี๋ยวเราจะพาเราจะพาหนีไปเลย
พาหนูหนีหรือพาเขา
หนีไปพร้อมเลโก้เออพาหนีนะคะหนูหนีไปพร้อมเลโก้เลยราฟาเอล
นัดกันหลังมาใจเย็นๆนะคะ คุณราฟาเอลใจเย็นๆนะ พี่เอพี่เอไม่ง่วงพี่เอไม่ได้ง่วงพี่เอหน้าแบบนี้
อืม คือเป็นคนตาตาเหมือนกาฟิลอะฮะ แล้วเวลาเล่นละครถ้าถ้าจะต้องแบบต้องดุร้ายมันก็จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนโหมด
งั้นงั้นงั้นก็ชอบกีฬาสัญญาดิ กาฟิลชอบกีฬาสัญญาไง
แมว กาฟิลก็ชอบอ่านหนังสือ
กาฟิลอ่านหนังสือได้ด้วยเหรอกาฟิลเป็นแมว
ได้ได้ แมวอ่านหนังสือได้นะ
จริงไหม
จริง
เชื่ออะไร เจอคู่แข่งแล้วเออป๊าป๊าเจอคู่แข่งแล้วขอบคุณค่ะพี่เบียร์ห้าทุ่มแล้วเอ๊ะ มีคนไล่แล้วถึงเวลาแล้วอุ้ยมีคน
วันนี้วันนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเขียนงานต่ออีก
แมวมัน
อาจจะแบบ
ชอบกินป่า
ทำไมแมวต้องชอบกินป่า
หนูไม่รู้หนู
แมวชอบชอบโดดหน้าต่าง ล่าสุดแมวโดดหน้าต่างลงมาใส่รถ
แมวอ้วงแมวหนักแปดโล
แมวเว้ย
เล่นบทร้ายของน้องบุ๊กให้ดูหน่อย
แมวหนุน ฮะ
เล่นบทร้ายหน่อย
เล่นบทร้าย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ